สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวเช้ากันครับพี่น้องนี่ครับ ก้อยขมแซ่บๆยั่วๆนะครับ <laughs> ก้อยขมพี่น้องครับนี่ครับ แล้วก็จะมีนี่ ลูกไอ้ ไส้กรอกทอดครับไส้กรอกหมูหอมๆครับ <laughs> ซื้อมาแล้วก็ทอดเองนะครับทีนี้ครับแซ่บๆน้ำกันครับ แซ่บๆน้ำกันครับนี่ผักนี่ครับ ปรีแล้วก็โหระพาครับ ครับ กับก้อยขมนะครับมีแก้วครับนี่ครับ แก้วแก้วแก้วแซ่บๆ <laughs> ข้าวเหนียวไม่ได้เงียนะครับสองห่อก็ซื้อมาห่อละห้าบาทมากินด้วยกันครับพี่น้อง ครับผมครับผมกินครับกินครับ แซ่บๆครับพี่น้องอาหารอีสานยังไงก็แซ่บ <laughs> ฝรั่งก็กินได้ครับอาหารอีสานนี่ครับ ข้าวเหนียวบนหนึ่งเองนะครับ หนึ่งก็กินไม่เบิดครับกิโลหนึ่งก็กินไม่เบิดครับ กินไปมากครับ นี่ครับก้อยขม กินเนี่ยพี่น้องเมืองจะขาหาที่เพราะอะไรครับนี่ครับ ทำยังไงครับ ควบ ใส่กวาง หอมหอมเลย นี่ครับ หมดครับ รู้สึกพี่น้องแซ่บ ครับผมแซ่บๆครับพี่น้อง ก้อยขมไส้กรอกทอดครับผม แซ่บๆครับพี่เกลือครับ ครับ แต่เขายังมาครับจ่าดวงครับ <laughs> ครับผมเนี่ย แก่เขาครับ ยาดองพี่น้อง ก้อยขมกินยังไงก็แซ่บครับ พี่น้องเบิ่งเลยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เฟซบุ๊กยูทูบกับลงเบิดแล้วครับ <laughs> ผ่านสุย่างนะครับผ่าน ผ่านสายหูสายตาพี่น้องนะครับ ครับผม ผ่านครับผ่าน <laughs> เบิ่งให้ เบิ่งผมผู้เดียวผมก็ดีใจแล้วครับอ่าบ่ต้องเบิ่งหลายคนหรอกครับ เป็นแสนเป็นล้านกัน นี่ได้ได้นะครับ ครับผม คลิปแตกแสนแตกล้านนะครับผม อันนี้หลักสิบหลักร้อยแหละพอพอแล้วครับ ก้อยขมกินข้าวไม่ใหญ่ครับ บ่แพงครับไปซื้อข้างล่างหกสิบบาท จานบักใหญ่ครับนี่ครับกินครับ ครับ กินพี่น้อง ขายบ่แพงหกสิบบาท แซ่บครับ แซ่บๆพี่น้อง วันหยุดครับวันนี้วันพ่อ ลูกชายสองคนยังว่า บ่มีหยังมาให้เลยพ่ออวยพ่อได้พอได้มื้อนี้ <laughs> รอลูกชายสวัสดี ครับ ครับผม ไส้กรอกทอดน้ำหอมครับ มันกินหนึ่งแซ่บมันกินหนึ่งอ้วนครับ ครับผม ไส้กรอกเป็นแซ่บไปลีครับนี่ กรอกสิบบาท หมดง่ายครับ แซ่บของมันครับ กับพี่น้องก้อยขม ก้อยขมนี่ครับเนี่ย กินกับไม่ไงพี่น้อง ครับแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องครับ ครับ ยอดพี่น้องครับ แซ่บไปดีพี่น้องโคตรแซ่บ ครับ แซ่บๆพี่น้อง ก้อยขมแล้วก็ ไส้กรอกทอดครับ <laughs> เช้านี้ครับ มีแต่แนวอ้วนๆครับ กินหนึ่งอ้วนครับ กินหลายอ้วนกินหน่อยจ่อยลงนะครับแต่ผมนี่กินหลายครับผมครับผม นะครับ พี่น้อง คุณได้แซ่บหกสิบบาท นี่จานแบบไงนะครับนี่ครับกินครับ ครับ แซ่บๆกินเลยพี่น้องเมื่อประมาณนี้นะครับหาที่พอครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งคลิปกับ พี่เต๋อพากินครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับผม